กองร้อยที่สอง เตรียมเชิญธง ตรงหน้าระวังวัทยาวุฒิ ก้าวเกียร์
เชิญทอง
เอาหมดเรียบอาวุธ
สวัสดีครับ ก็ อี พี นี้มาชม กิจกรรมการโรยตัวของนักเรียนนะครับ
ทำไมมันหักคอไก่ไม่แน่นเลยวะ
เร็วดิ
เฮ้ยเลขที่เท่าไหร่แล้วบ้างเนี่ย ห้าครับ
โน้นไปส่งมอบ
สองสามสี่ สี่คนแรกใช่ไหม
ตรงนี้ก็ได้ตรงไหนก็ได้อย่าเพิ่งนะไปพร้อมกันนะเดี๋ยวเก็บภาพจากรอยนั้นก่อนปุ๊บขึ้นไป ขึ้นไปลุกเลย ไป ลายนอนไปก่อนนะอย่าเพิ่งลงนะเออคอยไว้หมวกเหลืองคอยไว้ ลงไปลุก ไปตั้งท่าแบบนี้แหละอ่าเหมือนกันโอเคเดี๋ยวเก็บภาพก่อน เก็บภาพเดี๋ยวก่อนนะ
เก็บภาพครับเก็บภาพ
เดี๋ยวตัวระวัง ไปเก็บไป เก็บไป
ระวังหัวนะระวังหัวนะ
เก็บไปเร็วเก็บเก็บไปเก็บมาเร็ว เก็บมาเร็ว
เชือกยาว มานี่มานี่ มานี่มา เชือกหลวมใช่ไหม
ไปยาวๆเลยพืช ยาวๆเลยพืชเลย เออ เร็ว
รายงานตัวด้วยก็ได้นะรายงานตัวเนี่ยไม่รายงานตัวทุกคนเลย
ไป นอนไปนอนไปค่อยๆนอนไป นอนไป
ต้องรายงานตัวก่อน
ไปไปอยู่แล้ว มันหมุนงั้นน่ะ ค่อยๆคลายไปเออ มือดูมือมือ ยังไม่ต้องจับยาวเลย เออ เอาด้วยคนที่ไม่วิ่งกาดาวไว้ด้วยคนที่
กางเกงใน
ช้าอืดอาด
กางเกงใน ยังไม่เคยใช้ที่ไหนมาก่อนอันนี้เป็นทดลองครั้งแรก
ผมมีสายอยู่
ไม่ปล่อยนะ ครับ พร้อมครับขาตึงขาตึงดิ ขาตึงแล้วโน้มไปข้างหลัง ค่อยๆเอ็นไปค่อยๆเอ็นไป
ถีบ
ตึงขาตึง
ถีบปล่อยเลยถีบแล้วปล่อยเลย
ขาตึงก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงดิอย่าเพิ่งลง
ปล่อยเลย ปล่อยเลย
ชูชู ชูอ่าชูชูชู ชูอีก
มือซ้ายอย่ากำดิมือซ้ายอ่ะ เอ้ย
เงินที่รอด
ไอ้คนกำลังขึ้นบันไดอ่ะขึ้นมานี่เลย ขึ้นมาหาครูเลยเร็ว วิ่งมาวิ่งมาเร็ว
หลุดไหมเนี่ย ไม่โกรธกันนะ ไม่โกรธครับ
เร็วๆวิ่งเข้าเลย เดินเข้านี่ก็ดูฟาดเลย ใครช้าอืดอาดฟาดหลังลายเลยนะ ต้องวิ่งเข้าไม่ใช่เดินเข้า
เอานี่มา คาราบิเนอร์
ใส่ใส่มือใส่สนับนี้
ทดสอบทดสอบเร็ว
แล้วมานี่มาแล้วช้าแล้วเร็วอันนี้เป็นครั้งแรกนะ
ช่องสี่
ครั้งแรกของเขาน้อยเลยเนี่ย
ทำไมหน้าเริ่มซีด
มันห้อยอย่างนี้ แล้วทำไมมันหลวมลงอย่างนี้ ใจให้มันแบบนี้
เดิมเลยนี่จับห่างเลยไกลๆ ไป ไปหย่อนตูลงไปหย่อนตูลงไป หย่อนตูลงไปหย่อนตูลงไปตูลงไปลงไปอ่าโอเคปล่อยไหลเลยฟื้นเลย เฮียระวังหน้ากระแทก
สวยมาก เอียด้วยเอียด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวลองค้างก่อนค้างค้างรอก่อนค้างรอก่อนดูดิ ชูดิชูดิชูดิชู อ่าชูชูอีก อ่าแล้วลง ดัน ดันถอย ปล่อยไหลก็ได้ ปล่อยไหล ปล่อยเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยช้าไปช้าไป
ดูขึ้น
ยกขึ้นยกขึ้น มือซ้ายกำแน่นไปกำหลวมหน่อยมือซ้ายอ่ะ มือซ้ายกำหลวม
ถอยมาจับถอยมา ดันแล้วถอยมา
ไวๆหน่อยไวหน่อยเอ้า เร็วเร็วเร็ว
ใครอ่ะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยไม่ต้องเหยียบแล้ว
เยี่ยมมากไปมา
โอ้ยอันนี้ ประหยัดนะสวัสดีครับสำหรับศูนย์สอง
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการกระโดดเมื่อกี้การโรยตัว
สนุกดีครับสนุกดีครับชอบครับชอบ
ชอบนะครับ
ครับผมครับ
โอ้ เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับคุณสรายุทธนะครับ
ขอสูงกว่านี้ครับขอสูงกว่านี้
สตาวินเอ้ย แล้วคุณเป็นไงบ้างครับคุณสิงห์ขอน
มีตึงกว่านี้ไหมครับ
อืม ไอ้ยะ
โอ้ชิวครับชิว
ชิวเลยครับ
ชิวครับ
รู้สึกไงครับ
ยอดครับ
โอ้นะครับรู้สึกไงบ้างครับ
อร่อย
เจ็ดสิบแปดสุภกิจไป
แปดศูนย์ครับ
แปดศูนย์ วีรนพ
มือซ้ายอย่ากำแน่นปล่อยหลวม เออลงไปก็เลยพี่
อันนั้นล็อกอันนั้นล็อก
โอ้นี่ คุณนึกว่านาฬิกาทรายฮะลงช้าขนาดนี้
โอเค ไอตัวตึงๆ
เฮ้ยทำไมหมุนอย่างนั้นวะ
มือไม่กำแน่น
สี่รอบแล้วสี่รอบแล้ว
ปล่อยตัวไปปล่อยขวาปล่อยขวาปล่อยขวาไหลไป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  ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยมี safety safety รออยู่ ปล่อยเลยโอเคได้แล้ว
เร่งข้างล่างไง
คนมันมีอย่าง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 
ข้างล่างเร่งด้วยข้างล่างเร่งด้วยเร็ววิ่งรีบวิ่งขึ้นมาเร็ว หอบเครื่อง
ไม่พร้อมจำนะไม่ม้วนเข้าเยอะกว่าเดิมครับอีก รู้หนึ่งรู้หนึ่งรู้หนึ่งโอเคไปแล้วค่อยปล่อยเชือกลงไปนะครับปล่อยยาวๆนะ โอเคปล่อยลงไปแล้วครับปล่อยเลยปล่อยเลยเออ
หกหนึ่งไป
ถอยไป
ได้หมดช่องไหน
หักมือขวานะ ดูดูดูหักเชือกมือขวาบิดออกแล้วหลังมือชนหลังเลยหลังมือชนหลังอันนี้
ต้องต้องตึงนะครับอันนี้
ดึงชนหลังเลยดึงชนหลัง อ่าแล้วพอจะปล่อยก็ค่อยๆปล่อยออกมา ปล่อยมือ อันนี้ตึงอันนี้แขนตึงอย่าอย่าเกี่ยวอ่าอย่าเอาเข้ามานี่นี้นะ
เนี่ยครู
อ่าหักหักอีกหักชนหลังอีกอ่ามันอยู่เลยเห็นไหม ขาตึงขาตึงอ่าเหยียบให้มั่นคงรายงานตัวก่อน รายงานตัวก่อนดัง
ผมนักเรียนพิทักษ์สันติธนพลบุญแก้วสังกัดหมู่สามหมวดสองกองร้อยที่สามฝ่ายปกครองและการฝึก ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคสองขออนุญาตโรยตัวแนวดิ่งครับ
ๆอ่าแขนตึงไว้อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงโดด โดด อ่าชูมือไปด้านหน้าอ่าอ่าแบบนี้แหละถูกต้องค่อยๆไปอ่า อ่า
เอาเร็วๆใครพร้อมแล้วมา เบอร์เจ็ดไปเลยคุณเจมส์อ่ะ อยู่ตรงไหนครับกู โชว์โชว์โชว์
ถ่ายมุมเดียว ปล่อยแล้วจับทำเดิมอย่าลูกเข้ามา อ่าพร้อมโดดเอาเลยนะตัวก่อน ขาตึงขาตึงขาตึงอย่าตึงก่อนอย่าตึงก่อนอย่าตึงก่อนอย่าตึงดังเอาข้างหลังก่อนเอาข้างหลังก่อน เฉยอย่ากำนะ พอจะปล่อยก็โดด โดดพร้อมกับปล่อย จับเข้าข้างหลังเหมือนเดิม มือข้างนี้จับ เอ็นไปมองที่ครูอย่างเดียว ไปเอ็นไปเอ็นไปเอ็นไป เอ็นไปเรื่อยๆเอ็นไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อยเบรก ขาตึงขาตึงเนี่ยเหมือนทิ้งทิ้งไปเลยทิ้งไปเลย อ่า ปล่อยนิดเดียวปล่อยนิดเดียวลองลองดูก่อนปล่อยนิดเดียว อยู่ข้างหลังเนี่ยปล่อยเราแค่ปล่อยมือเนี่ยนิดเดียวมันไปเลยเห็นไหม อ่าเบรก อ่าเราเอ็นไป เอ็นไปอ่าปล่อย นิดเดียวนิดเดียวอย่าอย่างงอดิอย่างงออย่างงออ่าปล่อยเบรก ปล่อย